สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอ3ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและก็อ้าวละครับวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับตำนานมหากาพย์มาเวลที่ใช้เวลาโคตรนานฮะกว่าเรื่องมันจะมาต่อกันจนทำให้ทุกท่านได้รู้จักกับซูเปอร์ฮีโร่ของมาเวลวันนี้จะพาไปดู Iron man ภาค1เว้ยเฮ้ยแล้วก็อ้าวละครับเปิดเรื่องมาเราจะพบกับโทนี่สตาร์คซึ่งโทนี่สตาร์คเนี่ยแกมีพ่อที่ชื่อว่าฮาวเวิร์ดสตาร์คครับทั้งสองคนเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท Stark Industry นะครับซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ Stark Industry เนี่ยเป็นบริษัทที่โด่งดังมากๆครับส่วนตัวของโทนี่นี่ก็เป็นเด็กที่โคตรจะเก่งเลยตัวของเขานั้น4ขวบเนี่ยก็สามารถต่อวงจรไฟฟ้าได้แล้วพอ6ขวบเนี่ยเขาประกอบมอไซค์ครับแน่นอนว่าเขาโตขนาดนี้โคตรเก่งเลยนอกจาก Stark Industry จะเด่นเรื่องการสร้างพลังงานเตาปฏิกรณ์อาร์คแล้วตัวของบริษัทนี้ก็ยังเด่นเรื่องการสร้างอาวุธครับโทนี่นี่ตั้งใจจะทำอาวุธสุดไฮเทคมาเพื่อสันติภาพของโลกครับโดยตอนนี้เขาเป็นบุคคลสำคัญสำหรับอเมริกาเลยเรียกได้ว่าทางทหารเนี่ยเขาได้อาวุธไฮเทคมาก็จากโทนี่นี่แหละโดยตัวของโทนี่นั้นเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเพย์บอยมากๆครับชอบเที่ยวติดยีสาวๆนี่เขาชอบหมดครับใครที่มียีโทนี่เนี่ยจะชอบมากๆนะครับแล้วเขาจะพาสาวอ้อๆมาอัสบาราแฮมที่บ้านทุกคืนแล้วสาวเนี่ยก็ตกใจมากๆนะครับโอ้โหทำไมบ้านโทนี่มันอลังการโอ้โหใหญ่โตขนาดนี้โอ้โหทำตัวไม่ถูกแล้วก็ตัดมาที่ด้านของโทนี่นะครับตัวของเขาเนี่ยกำลังประกอบรถแรงๆอยู่ครับจากจะซิ่งแล้วเราก็จะได้รู้จักกับจาวิสซึ่งเป็นพ่อบ้านของโทนี่นะครับตัวของเขานั้นเป็นระบบ AI ที่โคตรจะฉลาดสุดๆมันก็สิงอยู่ตามเทคโนโลยีของโทนี่นั่นแหละจากนั้นเราก็จะได้รู้จักกับเลขาของโทนี่นะครับเธอคือ Pepper Potts โดยตัวของโทนี่ก็มีเพื่อนซี้เพื่อนสนิทของเขานะครับคือผู้พันโรดี้ตอนนี้โทนี่เนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปกับผู้พันโรสเพื่อเดินทางไปที่อัฟกานิสถานนะครับโดยตัวของเขาจะไปเปิดตัวโชว์อาวุธใหม่ที่สร้างโดยโทนี่สตาร์คหรือ Stark Industry ตัวของเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไป present จรวดเลยนะครับตัวนี้ชื่อว่าจรวดเจริโกซึ่งจรวดตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีสูงสุดแล้วที่โทนี่ได้สร้างขึ้นมาทางทหารนี่ก็พอใจมากๆนะครับแล้วก็เตรียมที่จะซื้อจากนั้นโทนี่เนี่ยก็ได้เดินทางกลับครับเพื่อที่จะไปอเมริกาแต่ว่าขบวนรถของโทนี่ที่แยกออกมาเนี่ยถูกโจมตีโดยพวกกลุ่มก่อการร้ายเทนลิงนะครับตัวของเทนลิงเนี่ยกะฆ่าโทนี่ครับแต่โทนี่เนี่ยดันรอดมาได้เขาหนีออกมาจากนอกรถแล้วเขาก็ได้เห็นขีปนาวุธที่กลุ่มของเทนลิงยิงมาโทนี่งงเลยครับมันเป็นอาวุธจาก Stark Industry นั่นเท่ากับว่าโทนี่โดนระเบิดของตัวเองโจมตีเข้าไปเต็มๆเลยครับสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันได้เข้าไปในตัวของโทนี่เต็มเลยครับและอาวุธตัวนี้สะเก็ดระเบิดมันก็ทำหน้าที่พุ่งเข้าสู่หัวใจแล้วโทนี่ก็ถูกเทนลิงจับตัวไปนะครับแต่ว่าตัวของเขาได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่ายินเซ่นตุ้งยินเซ่นเนี่ยได้ทำการช่วยเหลือชีวิตของโทนี่นะครับเขาได้สร้างเครื่องสนามแม่เหล็กขนาดเล็กติดไว้ที่หน้าอกของโทนี่เพื่อกันไม่ให้สะเก็ดระเบิดมันวิ่งเข้าสู่หัวใจต่อมาเทนลิงก็ได้ปรากฏตัวนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นกลุ่มเล็กๆครับพวกมันโผล่มาแล้วบอกว่าที่จับโทนี่มาเรียกค่าไถ่เนี่ยมันอยากจะให้โทนี่สร้างจรวดทำจรวดเจลิโก้ให้พวกมันหน่อยซึ่งจรวดแบบนี้มันเป็นจรวดที่โทนี่เพิ่ง present ไปเมื่อวานโดยความที่ว่าถ้าโทนี่มันไม่ทำมันก็จะทรมานโทนี่ครับโทนี่กับนักวิทยาศาสตร์ยินเซ่นก็เลยต้องยอมให้มันพาไปสร้างจรวดให้กับกลุ่มพวกเทนลินนะครับแต่พอโทนี่ออกไปดูแล้ว รอบๆฐานของเทนลิงอุปกรณ์วัตถุดิบที่เขาต้องทำจรวดมันมีแต่ขีปนาวุธที่มาจากบริษัท Stark Industries ทั้งนั้นเลยอาวุธของโทนี่ถูกนำมาขายและอยู่ในตลาดมืดหมดเลยจากนั้นโทนี่ได้ตกลงจะทำจรวดให้นะครับแล้วโทนี่ก็ได้เบิกอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อที่จะทำจรวดอันใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วโทนี่ได้สร้าง arc reactor ขนาดเล็กเป็นแบบชั่วคราวนะครับสวมไว้ที่หน้าอกของเขาเพื่อที่ตัวของเขาจะได้มีชีวิตอยู่ต่อและไม่ต้องพ่วงกับอุปกรณ์สนามแม่เหล็กพลังแบตรถยนต์แบบใหม่เนี่ยมันดีกว่าเยอะจากนั้นโทนี่กับนักวิทยาศาสตร์ยินเส้นก็ได้ช่วยกันสร้างชุดเกราะที่โทนี่ออกแบบขึ้นมานะครับนั่นคือ Iron Man Mark 1นั่นเองโดยโทนี่สร้างชุดนี้เอาไว้เพื่อที่เขาจะได้หนีออกจากที่นี่ครับเมื่อชุดเสร็จแล้วแต่ระหว่างที่หนีนักวิทยาศาสตร์ยินเส้นเนี่ยเขาได้ออกไปล่อและดึงความสนใจช่วยโทนี่ครับจนทำให้ตัวของเขานั้นถูกยิงและเขาก็เดสมอลเด้งเลยนั่นจึงทำให้โทนี่ออกมาจากฐานทัพนั้นได้แค่คนเดียวก่อนที่เขาจะหนีออกมาด็อกเตอร์ได้ฝากให้โทนี่มีชีวิตอยู่ต่อและทำประโยชน์ให้กับคนทั่วไป
อย่าให้ชีวิตของคุณต้องเสียเปล่า
แล้วโทนี่เนี่ยก็ทำการถล่มฐานทัพเทนลิงนะครับแล้วตัวของเขาก็บินโผล่ออกมาจากฐานตรงนั้นเลยเมื่อเขาออกมาจากหุบเขาได้แล้วโรดี้ก็หาตัวเขาเจอครับเมื่อโทนี่มาถึงเนี่ยเขาก็รีบไปแถลงข่าวก่อนเลยโทนี่ตัดสินใจแล้วว่าต่อจากนี้บริษัท Stark Industries จะหยุดสายงานการผลิตอาวุธในบริษัททันทีและบริษัทก็จะเลิกขายอาวุธแล้วซึ่งตลอดมาเนี่ยโทนี่คิดว่าตัวของพ่อเขาและตัวของเขาผลิตอาวุธขึ้นมาเพื่อปกป้องโลกแต่เขาคิดผิดอาวุธของเขานั้นถูกนำไปขายให้กับผู้ก่อการร้ายเขาจึงต้องการที่จะเลิกทำอาวุธในทันทีนั่นจึงทำให้สแตนอาของเขานั้นงงมากๆและสแตนก็รีบไปหาโทนี่เลยครับบอกว่า
โทนี่ตอนนี้บริษัทเรารายได้หลักคือการผลิตอาวุธนะ
และโทนี่เนี่ยก็ได้แนะนำสแตนนะครับว่าพวกเราเนี่ยไปหาอย่างอื่นทำก็ได้บริษัทของเราอาจจะเปลี่ยนไปพัฒนาพลังงานจากปฏิกรณ์ arc เพราะว่าตอนนี้โทนี่สามารถผลิต arc reactor ออกมาได้และมันมีขนาดเล็กซึ่งไอ้เครื่องนี้มันทำให้โทนี่อยู่รอดได้เขาจึงต้องพัฒนาต่อจากนั้นสแตนก็รีบบอกว่า
โอเคโอเค
เดี๋ยวฉันหาทางออกให้
ตัวนายก็ไปพักตัวก่อนนะพักผ่อน
วันต่อมาหุ้นบริษัท Stark Industries เนี่ยก็ตกยับเลยครับจากนั้นโทนี่ก็ได้สร้าง arc reactor ตัวใหม่ซึ่งมันเป็นตัวที่ใหม่กว่าและอุปกรณ์ครบกว่ามันจึงให้พลังงานได้เยอะกว่า arc reactor ตัวเก่าที่เขาสร้างในฐานทัพของเทนลิงโดยชิ้นเก่านั้นโทนี่ก็ได้ให้เปปเปอร์ผู้ช่วยของเขาเป็นคนเปลี่ยนให้เมื่อเขาเปลี่ยนออกมาแล้วโทนี่ก็ได้ไล่ให้เปปเปอร์เอาเครื่อง arc reactor อันเก่าไปทิ้งซะจากนั้นโทนี่ก็ได้ไปชวนเพื่อนครับเขาไปชวนให้ผู้พันโรสมาเป็นผู้สวมใส่ชุดเกราะใหม่แต่ว่าผู้พันดันปฏิเสธไปแล้วโทนี่เนี่ยก็ต้องมาพัฒนาชุดคนเดียวครับแล้วโทนี่ก็เริ่มพัฒนาชุดเกราะใหม่ทันทีแล้วเขาคิดว่าเมื่อมันไม่มีใครใส่ใส่เองก็ได้วะจากนั้นมันก็ออกมาเป็น Mark II ครับหุ่นเพียวกว่า Mark 1การบินนี่ก็บินได้เร็วกว่านะครับและจากนั้นโทนี่ก็ได้ทดลองเอาชุด Mark II ไปบินให้สูงๆเลยครับแต่ว่าชุดของเขามันยังไม่รองรับชั้นบรรยากาศสูงๆทำให้ Mark II เนี่ยมันกลายเป็นน้ำแข็งครับต่อมาโทนี่ก็ได้ผลิตชุดใหม่ Mark III โดยการปรับจุดเพิ่มฟังก์ชันต่างๆแก้จุดอ่อนต่างๆเช่นทำให้ชุดเนี่ยรองรับการบินชั้นบรรยากาศสูงๆแล้วก็ปรับชุดที่ผลิต Mark III เปลี่ยนมาใช้วัสดุที่ทำมาจากชุดไทเทเนียมผสมกับทองคำและจากนั้นโทนี่ก็ได้มาเจอสแตนครับสแตนเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้บอร์ดบริหารบ
ในบริษัทเราเนี่ยหาว่านายบ้านะโทนี่เขาเนี่ยก็อยากจะเอานายออก ตอนนี้เขาอยากจะดูและพิสูจน์ว่าเครื่องปฏิกรณ์อาร์คในอกของนายเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าโทนี่ฉันอยากรู้ว่านายกำลังทำอะไรอยู่ซึ่งตอนนี้โทนี่เนี่ยมันยังไม่ไว้ใจใครนะครับโทนี่เนี่ยก็ได้บอกปฏิเสธไปและเขาก็ไม่บอกว่าตอนนี้เขามีแผนอะไรอยู่แต่โทนี่เนี่ยก็ยืนยันว่าบริษัทของเขาจะไม่ผลิตอาวุธแล้วด้านเปปเปอร์เนี่ยก็ได้ทำของที่ระลึกออกมานะครับนั่นก็คือ Arc Reactor เวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันแรกสุดเอามาให้กับโทนี่เป็นกล่องเก็บสะสมไว้นะครับใส่ตู้กระจกมาซะสวยเลยจากนั้นโทนี่เขาก็ได้ไปโผล่ที่งานการกุศลของตัวเองนะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่เคยสนใจเลยในงานนี้โทนี่ก็ได้เจอกับอาตัวเองสแตนตัวของเขาเนี่ยกำลังแก้ข่าวเรื่องบริษัทจะไม่ทำอาวุธแล้วนะครับโทนี่เนี่ยก็ได้ไปเจอกับเจ้าหน้าที่โคสันอีกเจ้าหน้าที่โคสันเนี่ยก็อยากชวนให้มาร่วมโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งตัดมาที่โทนี่นะครับระหว่างที่โทนี่คุยกับโคสันเขาก็เริ่มหลงรักเลขาตัวเองแล้วครับจากนั้นนักข่าวที่โทนี่ได้ไปอัสบัตแฮมด้วยก็โผล่มาฟ้องนะครับว่าตอนนี้อาวุธของโทนี่ถูกนำไปใช้อีกแล้วซึ่งโทนี่เนี่ยก็รีบเอาเรื่องนี้ไปถามสแตนนะครับแล้วสแตนเนี่ยมันก็ยอมรับออกมาตรงๆเลยว่าตัวของมันนั้นเป็นคนเซ็นขายอาวุธให้กับฝั่งของเทนลิงในตลาดมืดแล้วก็เปิดเผยอีกว่าตัวของมันนี่แหละที่เสนอเรื่องให้กำจัดโทนี่ออกไปที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพราะปกป้องตัวของโทนี่เองด้านโทนี่ก็ไม่ยอมสิครับจะโดนยึดบริษัทเขาก็กลับมาพัฒนาชุดต่อครับแล้วก็ซ้อมยิงบ้านตัวเองจนทำให้ชุด Mark 3เสร็จสมบูรณ์แล้วโทนี่เนี่ยก็ได้ออกไปทำภารกิจนะครับถล่มกลุ่มเทนลิงถล่มกันแบบง่ายๆเลยแล้วโทนี่เนี่ยก็บินกลับมาที่อเมริกานะครับจากนั้นกองบินของผู้พันโรสก็มาเจอโทนี่ครับแล้วโทนี่ก็ได้บอกกับผู้พันโรสนะครับว่าเขาเป็นคนใส่ชุดเกราะเองนายอยากจะมาลองด้วยไหมล่ะโรสโทนี่เนี่ยก็ได้ชวนให้ผู้พันโรสเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ Iron Man นี้อีกรอบหนึ่งซึ่งผู้พันเนี่ยก็ได้ปฏิเสธโปรเจกต์นี้อีกแล้วนะครับและตัวของผู้พันโรสก็ได้ออกมาแก้ข่าวว่าตอนนี้อเมริกาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถล่มฐานทัพของเทนลิงด้านสแตนเนี่ยมันก็รู้แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ถล่มฐานทัพของเทนลิงมันเป็นฝีมือของโทนี่แน่ๆซึ่งมันก็เปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าสแตนเนี่ยอยู่เบื้องหลังการสนับสนุนของกลุ่มก่อการร้ายเทนลิงนะครับในการขนส่งอาวุธต่างๆจากนั้นรองหัวหน้ากลุ่มเทนลิงก็ได้มาสวัสดีสแตนนะครับแล้วก็พาสแตนไปดูว่าที่โทนี่มันหนีออกมาจากฐานทัพนั้นได้ก็เพราะชุดเกราะชุดนี้แล้วรองหัวหน้าของเทนลิงก็ได้ส่งมอบแบบการสร้างชุดเกราะของโทนี่นะครับแล้วก็ชุด Mark 1ที่เป็นชุดเศษเหล็กที่ตัวของโทนี่ลืมไว้ที่ฐานของเทนลิงนะครับเพื่อที่รองหัวหน้าของเทนลิงจะได้ร่วมมือกับสแตนจัดการโทนี่แต่สแตนมันไม่ยอมครับตัวของเขาได้เปิดเครื่องอัมพาตใส่รองหัวหน้าของเทนลิงเพื่อให้เขาขยับตัวไม่ได้15นาทีก่อนที่สแตนจะถล่มฆ่าทหารที่เหลือของกลุ่มเทนลิงหมดเลยครับแล้วสแตนก็ได้ยึดชุด Mark 1เอามาพัฒนาต่อในชื่อโปรเจกต์ Iron Monger แต่ว่าตัวของเขายังขาดชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับนั่นคือ Arc Reactor บนหน้าอกของโทนี่เอามาให้พลังงานกับชุดนี้ด้านโทนี่เมื่อเขารู้แล้วว่าอาของตัวเองกำลังจ้องที่จะฆ่าเขาเขาเลยวานให้เปปเปอร์ไปดูดล้วงเอาข้อมูลของสแตนมาจะได้มีหลักฐานยืนยันว่าตอนนี้สแตนกำลังทำอะไรซึ่งเปปเปอร์เนี่ยก็บุกเข้าไปดูดข้อมูลนะครับแล้วก็หนีออกมาจากสแตนได้ตัวของเธอนั้นก็มีข้อมูลทั้งหมดแล้วโดยเธอนั้นได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่โคสันตกมาช่วงดึกครับเปปเปอร์เนี่ยรีบโทรไปเตือนโทนี่เลยว่าให้ระวังตัว เดี๋ยวสแตนจะมาฆ่า แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ โทนี่โดนเครื่องอัมพาตของสแตนไปทำให้ตัวของเขานั้นขยับตัวไม่ได้ แล้วก็โดนขโมยเอาเครื่อง arc reactor อันใหม่ที่อยู่ตรงหน้าอกนะครับ ดึงกันไปง่ายเลยนั่นจึงทำให้โทนี่ตอนนี้เกือบจะตายแล้วครับ แต่ยังดีที่เพปเปอร์ได้เก็บเครื่อง arc reactor อันเก่าทำไว้เป็นที่ระลึกครับทำให้เครื่องนี้มันทำให้โทนี่อยู่ต่อได้นะครับและโทนี่เนี่ยก็รีบไปหยิบทันทีเลยตัดมาที่ด้านเพปเปอร์เธอเนี่ยก็เรียกเจ้าหน้าที่ 5 คน เพื่อที่จะไปจับตัวสแตนนะครับไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่โคสันเลย แต่ว่าไม่พอครับเพปเปอร์เนี่ยโดนไล่ล่าฆ่าด้านของโทนี่เนี่ยก็ได้ผู้พันโรสมาช่วยนะครับเมื่อโทนี่ได้ arc reactor อันเก่า มันก็มีพลังงานพอจะให้เขาอยู่ต่อได้ แต่ว่าพลังงานของ arc reactor อันเก่ามันใกล้จะหมดแล้วครับพลังงานของ arc reactor อันนี้มันไม่พอที่จะให้พลังงานกับชุดอันใหม่ของเขาแน่ๆแต่โทนี่ต้องไปช่วยเปปเปอร์ครับเขาจึงใส่ชุดและไปสู้ต่อ แล้วโทนี่เนี่ยก็ไปสู้กับตัวร้ายไอรอนมองเกอร์นะครับที่มันขับเคลื่อนชุดนี้โดยสแตนพวกเขาต่อสู้กันอย่างมันครับแต่ด้วยความที่ว่าชุดของโทนี่เนี่ยมันพลังไม่พอโทนี่เลยให้เปปเปอร์ไปปลดล็อกเครื่องปฏิกรณ์ arc อันใหญ่ให้พลังเนี่ยมันไประเบิดด้านบน ซึ่งด้านบนเนี่ยมันก็มีไอรอนมองเกอร์ยืนอยู่นะครับจากนั้นโทนี่กับเพปเปอร์เนี่ยก็ทำได้สำเร็จครับสแตนเนี่ยโดนไฟดูดจากพลังงานของ arc reactor เตาปฏิกรณ์อันใหญ่ แล้วตัวของเขาเนี่ยก็ตกลงไปในเครื่องปฏิกรณ์ arc แล้วก็ตูมระเบิดสแตนใน dead สมอเด้งนะครับตายยังเขียดใหม่ จากนั้นผู้พันโรสและโคสัน โดยตัวของโคสันเนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยแล้วนะครับว่าเขามาจากหน่วยชิลทั้งคู่ได้จัดงานแถลงข่าวให้กับโทนี่สตาร์คซึ่งสื่อต่างๆเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อฮีโร่ตัวนี้ว่า Iron man นะครับ โดยโคสันแนะนำให้โทนี่บอกไปว่า Iron man คือบอดี้การ์ดของโทนี่ แต่พอโทนี่มันขึ้นไปพูดแถลงข่าวเขาดันบอกไปว่าเขาเป็น Iron man ซะอย่างนั้นนั่นจึงทำให้ทั่วโลกรับรู้หมดเลยว่าโทนี่สตาร์คก็คือ Iron man ตัดมาที่ช่วงตอนท้ายโทนี่เนี่ยได้กลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็เจอเข้ากับนิกฟิวรี่ซึ่งนิกฟิวรี่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามาจากหน่วยชิลและตอนนี้เรามีโปรเจกต์อเวนเจอร์ซึ่งผมจะชวนให้คุณมาตั้งกลุ่มอเวนเจอร์กัน แล้วหนังก็จบลง หากใครชื่นชอบการเล่าหนังก็อย่าลืมกดติดตามช่องตีนแมว ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป สวัสดีครับ